วันนี้เรามาเทปูนครับ พอดีเราจะกั้นน้ำบริเวณนี้ครับ น้ำที่มันซึมเข้ามาในบ้าน เราก็ จะเทปูน แล้วก็ใส่น้ำยากันซึม เพื่อไม่ให้น้ำซึมเข้ามาเพราะว่าเราจะวางของ นี่ ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย วางของ แล้วก็ผสม ก็ใช้ ปูนทรายแล้วก็น้ำยากันซึมจะไม่มีหินเพราะว่ามันไม่ได้เยอะเลยไม่ต้องใช้หิน อันนี้ใช้น้ำยากันซึมช่องฝา
ครับ
ผสมน้ำ อันนี้เราหยอดด้วยเฮ
นู่นแหละยอดยาว เอานี้ก่อน
เดี๋ยวเราไปดูอัตราส่วน กัน น้ำยากันซึม การสร้างเขื่อนน้ำสระน้ำแทงน้ำท่อระบายน้ำ ท่อใต้ดินการก่อสร้างเทพื้น บนฝ้าใช้กับ กันซึม สำหรับปูกระเบื้อง ปาเก้ อันนี้ยี่ห้อ ดาก้า ใช้ชนิด 1-2 กิโลกรัมต่อปูน 100 กิโลกรัม ก็คือใช้ไม่เยอะเนาะ ใช้อัตราส่วนประมาณ 2% ของปูน แล้วก็ผสมปูน เดี๋ยวผมราดน้ำให้ เดี๋ยว ก่อนเราจะเทปูนเราก็เอาน้ำราดก่อนนะครับล้างเศษขี้ฝุ่นขี้อะไร ที่ตามนี้ นี่ ล้างก่อน ล้างให้สะอาด ไปเลย นี่เรากวาดทำความสะอาดแล้ว ราดน้ำ ล้าง เราจะตอนแรกว่าจะใช้ตะแกรงครับแต่ว่าเรามีตะแกรง ข้างๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้อง ใช้ตะแกรงครับ อันนี้เราต้องใช้เครื่องสั้นไหมเนี่ย
ไม่ต้องอ่ะ
<laughs>
<laughs>
แปะ
จริงๆมันไม่น่า นั้นข้างบน
เพราะไอ้ข้างบนนะไม่ซึมหรอกพี่
เรา แต่เรากระแทกเข้าไปลึกๆหน่อย
ก็ทำไปก่อน กันไว้ ซึมข้างล่างชั้นล่าง นี่ช่างปูนมืออาชีพเนี่ยปั๊บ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 เนี่ย
เรื่องเลย
นี่ ไม่ยัดล่ะ นี่ผมกลัวตรงนี้มันจะ มาแล้วต้องยัดให้ไปลึกๆนี่
ตรงนี้มันน้ำมันมาใช่ไหม
ใช่ไอ้ตรงนั้นไม่มาหรอกมาช่วงนี้
นี่เลยไม่ต้องนั้นเราเดี๋ยวพอนั้นเราก็ เอาปูน พ่งโรยแล้วก็คาดมันไปเลย เอาตรงเนี้ย
อันไหน
ช่วงตรงเนี้ยคือว่าน้ำมันนั้นมันจะได้ไม่ซึม ถ้าเกิดว่าเราไม่คาดมัน มีโอกาสซึมได้
คุณพวกเราต้องใช้น้ำยากันซึมไหม
ไม่ต้องก็คือเราโรยไปอย่างนี้แล้วเราก็โรยปูนพ่งไปเลยแล้วก็พอนั้นเราก็เอาเกียงเนี้ยลูบให้มันเรียบ ให้มันเงาอะเหมือนคาดมันตรงเนี้ย มันจะยู่มันจะไม่ซึม แห้งไวหน่อยถ้าราดน้ำมันก็ไม่ค่อยแห้ง
นะ ตรงนี้มันเยอะหน่อยเนาะ นี้เอาไปลง YouTube ด้วยไหมเนี่ย
ได้
ฮะ
ได้
จะได้ล่อๆไงเดี๋ยวมีงานช่างปูนเนี่ยก็จะได้ติดต่อมาไง
งานเขา
อู่ทองไง
งานเขาอีก
ทีนี้ละว้าวุ่นเลย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ ก็ต้องรอให้แห้งก่อน ให้ปูนแห้งก่อน ไปดูฝั่งนี้ เหมือนกัน เมื่อปูนแห้งจะค่อย รดน้ำแล้วก็ค่อยทำความสะอาด นี่มันยังชื้นอยู่ พรุ่งนี้แหละ โอเค จบแล้วครับ